ฮัลโหล นั่นใครน่ะ ฮัลโหล
อาจารย์ชู คุณไม่ได้บอกว่าคุณมีบทเรียนให้เราตอนบ่ายสุดสัปดาห์นี้หรอ และตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง รอเดี๋ยวนะ ผมจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เมืองหลินไห่ ในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้มาเมืองหลินไห่ ฉันต้องรีบ แผ่ขยายจิตศักดิ์สิทธิ์ กลิ่นอายมีความผันผวนอย่างผิดปกติ ดูเหมือนว่าจะมาถูกที่
ชูยี่ นี่ เป็นนายจริงๆ ฉันประหลาดใจมากที่ได้พบนายที่นี่ นายไปได้ดีใช่ไหม ฉันได้ยินว่านายไปเป็นครูหลังจากที่นายออกจากบริษัทไป ฉันยังต้องหางานที่มั่นคง
นายก็ไม่กระจอกเหมือนกัน คนแก่ๆในแผนก R&D ถูกนายบีบออกใช่ไหม
ฮ่าฮ่า แน่นอน
นั่นเสี่ยวชูไม่ใช่หรอ เราไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งแต่นายออกจากบริษัท
เสี่ยวชู ตอนนี้นายทำงานที่ไหน
หลี่ฮุ่ยหมิง หลิวหลู่ซิน คุณหลี่กับคุณหลิวคบกันเหรอ ช่างเป็นคู่เป็ดแมนดารินที่น่าอิจฉา หลี่ฮุ่ยหมิงกับหลิวหลู่ซินงั้นเหรอ เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันออกจากบริษัทในชีวิตก่อนก็เพราะสองคนนี้
นายหยุดพูดประชดประชันและล้อเลียนคนอื่นแบบนั้นดีกว่า นายออกไปเป็นปีแล้ว และนายยังไม่เรียนรู้อีกหรอว่าต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมยังไง
ฉันไม่คิดว่าเขาจะเคยเรียนรู้นะ คุณหลี่ ผู้จัดการหลิว เราเป็นเพื่อนร่วมงานเก่ากัน
แน่นอน ฉันเข้าใจว่าต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมและมีเหตุผลกับคนอื่น แต่คนบางคนไม่คู่ควรกับมันอย่างไม่ต้องสงสัย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ